ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบพ้อกับผมอีกเช่นเคยครับกับคนฮักงัวหัวใจเกษตรครับ ได้ไปขนหญ้ามาเสริมพี่น้องนะครับ นี่ก็เป็นหญ้าเพงกุล่าครับที่ผมตัดไว้ช่วงเช้า นะครับขนขึ้นมาบ่เบิดก็เลยเอามาเสริมให้เพิ่น นะครับช่วงก้อนค่ำพี่น้อง นี่ครับเอามาเสริมให้เพิ่นช่วงก้อนค่ำเพิ่นก็ล่อนี่แหละครับ เริ่มล่อหญ้าแล้วพี่น้องเห็นรถหญ้ามานะครับเก็บฝากพี่น้องเฮานะครับตามภาษา คนฮักงัวหัวใจเกษตรครับ บรรยากาศฝากพี่น้องนี่ครับการเลี้ยงงัวต้องมีการเตรียมพร้อมไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นนี่ครับ ท่อน้ำกับมันดูแลเพิ่นนะครับน้ำท่อน้ำ ผมก็ได้เอาน้ำบาดาลโซลาร์เซลล์เข้ามาใส่ไว้นะครับให้เพิ่นได้กิน ตรวจน้ำนะครับ บรรยากาศเลย นี่ครับเพิ่นกำลังล่อหญ้าขนขึ้นมาบ่เบิดพี่น้องช่วงเช้าช่วงบ่าย แต่ว่าช่วงแลงก็เลยมาเสริมให้เพิ่นนี่ก็เป็นชุดที่ผมได้จับยานมมาล่าสุดพี่น้อง นี่ครับตัวนี้ก็4 เดือน นิดๆนะครับจับยามาตัวผู้นะครับลูกผสม นี่ครับลูกผสมบีมาเตอร์นี่ก็เป็น ลูกผสมบีมาเตอร์คือกันนะครับนี่ลูกสาวเจ้าทั่วมาฮอก นี่อุ้ยเนื้อหนังมันพี่น้องครับตัวนี้ นี่ครับแม่เพิ่นเป็นบามันนี่ครับนี่ อายุ8 เดือนมันพี่น้องเก็บฝากพี่น้องเฮา นี่ครับว่าอายุ8 เดือนพี่น้องลูกผสม บีมาเตอร์ไปแล้วพี่น้องนั่นน่ะ นี่ก็เป็นว่า บามันนะครับ นี่ ท้องแยกแม่แยกลูกแล้วครับแม่ของตัวแดงๆนะครับนี่ก็เป็นว่าสาวงัวโบดงัวเท่า สายน้ำนมเลยพี่น้องครับเป็นว่า สาวสายน้ำนมสายพัฒนานะครับ ผมก็รอสมครับ ให้เพิ่นเป็นสัตว์ชัดเจนนะครับก็เลยมาเก็บฝากพี่น้องเฮา ตามภาษาคนหักว่าหัวใจเกษตรครับ การเลี้ยงงัวนะครับต้นน้ำนะครับเพราะว่าแม่พันธุ์แม่บอกก็สำคัญเลยพี่น้อง แม่พันธุ์แม่บอกก็สำคัญนะครับถ้าเฮา หาแม่พันธุ์แม่บอกไว้ยกคอกนะครับ ไม่ว่าจะเป็น งัวสายน้ำนมนะครับงัวให้ลูกปีละโตนี่ครับลักษณะนี้ครับ งัวสายน้ำนมให้ลูกปีละโตมีผลเนี่ยพี่น้องครับ เลี้ยงงัวก็อยากได้ลูกปีละโตแล้วก็ได้ผสมเร็ว นี่ครับข้อหนึ่งข้อสองก็คือ สายน้ำนมก็คืองัวเฒ่าส่วนมากงัวเฒ่าได้พี่น้องผมสังเกตเบิ่งนะครับ งัวเฒ่ากับน้ำนมดีแล้วก็ จ่ายลูกดีเนื้อหนังย่นๆเนี่ยครับ เนื้อหนังหนาๆนี่ก็เป็นชุดจับยานมมา ของมือขึ้นก็ตกมาอีกพี่น้องแห้งแล้วตกมามือขึ้น นี่ครับอยู่แบบนี้ครับต้องพยายามทำใจแหละครับหน้าฝนนะครับฝนตกได้ทุกตลอดครับว่าเป็นตะตกก็ตกนะครับว่าเป็นตะมาก็มา นี่ครับแต่ว่าก็ต้องยืนขวาก้อนพี่น้องครับเพราะว่าผมปล่อยลงบ่ได้นะครับ น้ำก็เพิ่งแห้งเพิ่งลดลงบางจุดก็ยังบ่ทันได้บกยังบ่ทันได้แห้ง แต่แปลงปล่อยผมเพิ่งตัดทำความสะอาดแล้วพอดีครับตัดเบิดแล้วครับ ตัดเบิดแล้วก็รอแต่เพิ่นจะเลื่อนเติบโตเก็บหญ้าไว้ว่ากินเดือน พฤศจิกาแล้วครับเกี่ยวข้าวก็จะได้ปล่อยงัวลงแล้วพี่น้องครับนี่ ช่วงนี้ตุลาเดือนหน้าตุลาก็บ่ได้ปล่อยนะครับให้เพิ่นเจริญเติบโตจักเดือนหนึ่ง ครับเกี่ยวข้าวพฤศจิกาก็ปล่อยเลยพี่น้องผมปล่อยเบิดในทุกตัวนี่ครับ เตรียมหญ้าไว้แล้วครับทำความสะอาดไว้แล้วนะครับ รอแต่ให้เพิ่นเจริญเติบโตจักเดือนเดือนกว่าๆเดือนหน้าเดือนพฤศจิกาก็สิได้ปล่อยลง นะครับเก็บฝากพี่น้องเฮานี่ครับคือ สายงัวต้นน้ำสายงัวพัฒนาบ่ว่าสิเป็นสายสวยงามสายเนื้อนะครับเฮาก็ต้องหามาผสมตามใจเจ้าของนะครับเลี้ยงงัวสายต้นน้ำและข้อสำคัญก็คือคอก คอกแล้วก็มีแปลงหญ้าแปลงหญ้าแล้วต้องมีน้ำนะครับ สุดท้ายคือฟาง นี่ครับผมก็เลยลงฟางเลยพี่น้องครับลงฟางไว้ให้เพิ่นได้กิน นี่ครับ ลงฟางไว้แล้ว เพิ่นได้กินเลยตามสบายเพิ่นครับ ครับท้ายคลิปนี้ครับขอขอบคุณนะครับท่านผู้รับชม ทุกคนทุกท่านนะครับพรได้ดีพรได้เลิศดลบันดาลให้พี่น้อง สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจนนะครับ ผมกล่าวว่าสวัสดีครับ